สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนน้องกินมันเผา ชอบกินเออ ฮัจจังเดี๋ยวเดี๋ยวหิวมากหิวมาก เพราะว่าฮัจจังจะไม่ได้กินข้าวกลางวันจะกินข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเย็นค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้กลางวันเขาก็จะหิวมากค่ะ โอ้เด็กเล่นฟุตบอลอีกแล้วเสียงดังอีกแล้วค่ะ เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวนี้หิวมากเดี๋ยวมันร้อนอยู่เนี่ยเห็นไหมร้อนมากร้อนมากเดี๋ยวรอก่อน มาเต้มาเต้ ชุโตมาเตโชมาเตโชมาเตมาเตโอ้ยเนี่ยหิวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเตก่อนนะ เดี๋ยวร้อนมากเลย เดี๋ยวมาเป่าให้ อุ้ย <laughs> น้องฮาจังไม่ทำอย่างนี้นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงมาเป่าให้มาจะให้กินอยู่นั่งลงหิวมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้นะมันร้อนร้อนมากเลยเห็นไหม นั่งลงนั่งลงดีๆ มาเตะมาเตะเดี๋ยวมาวางก่อนมาเตะดาแม่ มาเตะ มาดามาดา ดาแม่ไม่เถียงมาเตะ มาเตะฮาจังมาเตะ เถียงเถียงเอากินกินกินเถียง <laughs> แต่ถ้าไม่ให้เขาก็ไม่กินนะคะเพื่อนๆแต่เขาจะเถียงอย่างเงี้ยเถียง เถียงเก่งทำไมหนูเถียงเก่งนั่งลงนั่งลงไม่หอมไม่หอม นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวมากินด้วยมาม่าซื้อมาของมาม่านะ เปลี่ยนกันกิน ไม่เถียงไม่เถียง <laughs> ข่อยเลยมานั่งเถียงกับหมาเลยพี่น้องนั่งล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 ง เดี๋ยวมาให้นี่ไง ถ้าไม่ให้เขาเขาก็จะเถียงอย่างนี้แหละเถียงกินนั่งลงนั่งลงไม่เอาไง ดื้อหิวจัดหิวจัด แต่เขาจะมีความอดทนนะถึงเราจะมีเนื้อสเต็กเนื้อก้อนใหญ่ๆมาวางถ้าไม่ให้เขากินเขาก็ไม่กินแต่เขาจะเถียง <laughs> เนี่ยเถียง แต่เขาจะเถียงกินแต่เขาไม่กินนะคะวางถ้าไม่ให้กินเขาก็ไม่กิน นี่ไม่เถียงไม่เถียง ไม่เถียงปิดปากก่อนปิดปาก <laughs> ดูดิดูดิปิดปากก่อน ปิดปากเนี่ย <laughs> นี่แบบว่าปิดปากไม่เถียงไม่เถียงดูเขาจะทำท่ายังไงอยากรู้เหมือนกันไม่เคยไปจับปากเขายังไงเอานั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนสวัสดีสวัสดีเอาปิดปากก่อนปิดปาก ดูดูดูเขาปิดปากปิดปาก นางจะทำยังไงเอาปิดปากนั่งลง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  <laughs> เอานั่งลง ไม่ได้หนูไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เอาเต้นเอามาเต้นเต้นเดี๋ยวมาให้กินมาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นอู้หล่นหล่น เถียงเถียงเถียงกิน อ่ะโชว์พุงโชว์พุงอีกแล้วโชว์พุง โชว์พุงโชว์พุงโชว์พุง อ่ะโชว์พุงโชว์พุงโชว์พุงอ่ะโชว์ กล้ามเนื้อแข็งแรง กล้ามเนื้อเขาจะได้แข็งแรง ปุ๊บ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 เอามาให้โอ้ เอานางสารเอามาให้เอามาให้ นั่งลงดีๆหายหิวยัง ยังไม่หายหิว โอ้ไม่แปลกใจเลยหนูทำไมอ้วน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละถ้าออกมากินเนี่ยกินคนเดียวไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาม่ากินก่อน มาแบ่งให้เพื่อนๆกินด้วยแบ่งให้เพื่อนๆด้วยนั่งลงนั่งลงสวัสดีเดี๋ยวมาป้อน ดูโอ้ <laughs> โดนมือมา อะไรเธอจะหิวจัดขนาดนั้นอีใต้อยู่อีใต้ อีใต้มาม่าอีใต้สกีอีใต้ โอ้ย 痛いよはんちゃんこれやれちゃったよ。ほら痛い。ママ痛いよ痛い。痛い。ママ痛い。ถ้าบอกเจ็บเขาก็จะมาดมเหมือนเขาผิด痛いよこれこれ痛いよ。どうするどうするママ痛いよこれ。これ痛いなจังมือ มาม่าเจ็บแล้วนะ ถ้าหน้าตาเรายังไม่ดุเขารู้ว่าเรา ไม่เจ็บหรอกแต่เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเขากินมันนะโดนมือเจ็บอยู่ นั่งเลยนั่งเลย <laughs> เมื่อกี้แมงวันบินเขา <laughs> จะกัดแมงวันเหรอ <laughs> ทำไมอากาศหนาวยังมีแมงวันอยู่เนาะเอานั่งลงนั่งลงมาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนค่อยกินเนี่ยหอมแก้มก่อนจุ๊บก่อน ไม่จุ๊บ อุ้ยไม่จุ๊บเถียงอย่างเดียว ไม่นั่งลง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  โอ้ยพี่น้องบ่ไหวแล้วหมูตอนได้หมูตอนกินเอา ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเดี๋ยวเอามันไปเก็บก่อน นี่ซ่อนไว้แล้วมาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะอดละมุนหน่อยเพราะว่าน้องหิวมาก <laughs> ถ้าเกิดช่วงอย่างนี้แหละตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงเนาะเขาจะหิวมากเพราะว่าจะให้อาหารอีกที6 โมงตอนเช้า6 โมงเช้าแล้วก็ตอนเย็น6 โมงเย็นค่ะจะเป็นอย่างนี้ให้อาหารเนาะน้องก็เลยหิวจัดมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บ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 